สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่PuddingKat Channel นะคะ วันนี้เลยแคทจะมาพร้อมกับเกม Summoners War Chronicles กันนะครับ ตามหัวข้อคลิปเลยทุกคนว่าเราจะมารีวิวกระต่ายนักบู๊ธาตุน้ำที่เราเปิดมาแล้ว พร้อมแนวทางการปั้นแนวทางการเล่น stat ต่างๆ แล้วก็มาสรุปด้วยว่าเปิดไม่เปิดดีเผื่อบางคนเขาก็รู้อยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยต้องเปิดบางคนเขารู้ว่าดีไงแต่ไม่รู้ว่าดียังไงค่ะจะมาพูดอธิบายอย่างละเอียดหมดเลยว่าเฮ้ยดีอะไรยังไงแนวทางการปั้นด้วย แต่สำหรับใครแล้วที่พร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะคอมเมนต์กันได้เลยนะจ๊ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มอธิบายจากข้อมูลเบื้องต้นกันเลยครับกับตัวกระต่ายนักบู๊หรือ Martial Rabbit นะ ที่ตอนนี้เข้ามาแล้วมาก็อย่างที่บอกไปว่าเออเป็นธาตุน้ำนะ เป็น Warrior ซึ่งตัวเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็น original ของเกม Summoners War Chronicles ที่เดียวที่ที่นี่เท่านั้นเนาะก็ไม่ได้มีในภาคอื่นใดๆเลยเขาออกแบบมาเองพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ตัว art เขาก็น่ารักมาก อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว <laughs> แอบเซ็กซี่เล็กๆ และที่สำคัญตัวนี้นี่โหดมาก ซึ่งโหดอะไรยังไง เดี๋ยวแคทจะมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปนี้นะคะ แต่ขอพูดเกริ่นไว้ก่อนเลยว่า god มากโดยเฉพาะ PvP นะ คือมัน meta สุดๆเลย แล้วก็แก้ทางอะไรได้หลากหลายมากๆนะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชม skill กันได้เลย พร้อมวิเคราะห์ ค่าสำหรับตัวนี้นะคะ skill ที่ หนึ่ง ก็คือทำ damage สองครั้ง damage จะตาม เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ถ้า skill นี้ได้รับ crit damage หนึ่ง stack ถ้าโจมตีเป้าหมายที่มีพลังป้องกันมากกว่าตนเองนะ ก็จะทำ damage เพิ่มเติม แล้วก็โจมตีแบบไม่สนพลังป้องกันด้วย skill สองทำ damage ในพื้นที่ สาม ครั้งนะคะ อันนี้ทำให้ศัตรูมีโอกาสติด debuff ได้รับ damage cri เพิ่มขึ้น แล้วก็ในที่สุดท้ายถ้าเป้าหมายมีพลังป้องกันเยอะกว่านะคะเราที่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำ damage เพิ่มโดยไม่สนพลังป้องกันอีกนะ แล้วก็ทำให้ติดปีกแดงอีกต่างหากอ่ะที่ว้าวอีกมาดู passive เลย คือถ้าใช้ skill โจมตีเป้าหมายที่มีพลังป้องกันเยอะกว่าตัวเองนะคะ ก็จะทำ damage เจาะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดศัตรูเนี่ยใช้ skill พวก link skill พวก co-op พวกแบบเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้เป้าหมายนั้นโดนลบ buff สอง buff ติดปีกแดง สิบ วิ ติด debuff ทำ damage น้อยลงหนึ่ง stack แล้วก็ลด cooldown skill ของเป้าหมายอีกสำหรับ ulti ก็ skill ที่ สอง ที่ดีขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะสรุปภาพรวมเลย คือแบบกระต่ายนักบูธาตุน้ำก็ หลักๆเลย คือเราอะหยิบมาเคาน์เตอร์ตัวละครที่มันมีพวก skill ต่อเนื่อง skill counter อยู่แล้วเนาะเป็นตัวแก้ทางโดยเฉพาะเลย อย่างเช่นพวกอา Paladin แสง Arc แสง ดี เค แสงอะไรเงี้ยตอนนี้ที่เป็น meta ใน RTA อะไรอยู่แล้วเนาะเนี่ยบอกเลยว่าเคาน์เตอร์ได้ดีสุดๆ แล้วก็ถ้าใช้ skill มั่ว ถ้าฝั่งนู้นอ่ะมันใช้ skill มั่วแล้วก็ไม่ได้สนใจตัวเราอะไรเงี้ยบอกเลยว่าก็คือลำบากโดน damage จัดเต็มตุยไม่รู้ตัวนะเออเพราะมันตีทะลุพลังป้องกันด้วยทุกคน ซึ่งทุกคนที่ปั้นมาแต่ละตัวเนี่ยก็พลังป้องกันน่าจะมากกว่าน้องอยู่แล้ว เพราะว่าน้องเนี่ยเป็น monster damage ตาม max เอส พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็เลยจะปั้นให้น้องเป็นสายเลือดเยอะๆอะไรอย่างงี้น้องไม่ได้ปั้น defense เพื่อจะได้เอามาเข้าทางกับ passive อะไรต่างๆด้วย บอกเลยว่าอันนี้ก็ทำให้น้องเนี่ยโหดมากโหดเด็ดสุดๆ มาดูแนวทางการทำ stat นิดนึงนะคะ ก็ตัวนี้อย่างที่พูดเมื่อกี้พูดแบบเจาะลึกนิดนึงก็เราจะเน้นไปที่ เอส พี cri rate cri damage นะเรียงกันแบบนี้ และเราก็จะมี defense ไว้น้อยๆนะ มันจะได้เข้ากับ passive แล้วก็ skill เราด้วย ซึ่งมันก็จะอยู่ในช่วงแค่ สี่พัน สี่พันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนผลของ effect skill อื่นๆนะ เวลาทำ damage ใส่ศัตรูที่มีพลังพลังป้องกันสูงเนี่ยก็แน่นอนเมื่อเราทำดาดา defense เออเมื่อเราทำ defense ไว้น้อย มันก็จะทำให้โจมตีทะลุพลังป้องกัน โดยแคทเนี่ยก็จะแนะนำให้ใส่เป็น rune เซตกัน cri สี่ชิ้น แล้วก็ทำลาย สอง ชิ้นนะคะ stat ก็จะตามหน้าจอคัดเลย อันนี้คือปั้นมาแล้วนะ ที่ใส่กัน cri มาก็คือเพราะว่าเราต้องการเพิ่มป้องกันเพิ่มสักหน่อยนะคะ เพราะว่า defense เราต้องทำมาน้อยเนาะ และเราก็ใส่ทำลายมาเพราะว่าเราจะต้องเจอตัวที่เป็นเคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้แล้ว skill เราก็ตีแรงมาก แล้วก็ใช้นี้ไปมันก็จะได้แบบนั่นแหละ work มาจ้า เดี๋ยวพามาดูใน RTA กันนิดหนึ่งนะ ก็ทีมนี้ที่จะให้โฟกัสคือคือใครจะเจอกับ ดี เค อ่ะ เจอ ดี เค แสง อ่ะ ช่วงแรกเนี่ย เห็นป่ะ ดี เค แสงเขาอ่ะ ได้ buff เยอะมาก แต่ว่าเนี่ย เห็นป่ะ ต่อมา ดี เค มันพยายามมาจะฆ่าเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกครั้งที่เขากระโดดใส่เออเนี่ย เราก็จะเคาน์เตอร์ไปแล้วก็เขาอ่ะโดนลบ buff บนหัวออกทีละสอง buff อีกเห็นปะ ซึ่งทำให้เราเนี่ย อย่างที่บอกเลยว่าเราสามารถสวน ดี เค แสงได้ง่ายมากๆ และเนี่ยเห็นปะเออ พอไอ้จังหวะที่ ดี เค แสงวิ่งกลับไปตรงกลางใช่ปะเราก็จะกด skill สองนะ อย่างที่เห็นเลยว่าตัวกระต่ายเราอ่ะเออ แก้ทางได้สุดๆ แล้วคือตีแรงมาก แล้วดูตุยกันเกือบหมด เนี่ย ประมาณนี้เลย นี่ก็แบบคร่าวๆพามาลงให้ดูในสถานการณ์จริงไปเลย ตัวดีเคมันก็ meta เนาะ ก็เจอกระต่ายเราไปซะหน่อย เออ ชนะแบบ easy แล้วกัน มาสรุปกันเลยนะ ฟันธงกับการรีวิวไปทั้งหมดแล้วแน่นอนว่า ตัวนี้ยังไงก็ต้องเปิดทุกคนคือมันดีมากๆเนาะเพราะว่ามันสามารถเอามา counter meta ในปัจจุบันได้เยอะมากๆเลย แต่ละตัวคือเป็นตัวน่ากลัวมาก แต่เจอกระต่ายไปแล้วก็คือแบบได้เปรียบขึ้นมาเลยเนาะซึ่งแคทว่าเนี่ย scroll ถ้าเกิดเออเราไม่ไม่อยากเติมเยอะหรืออะไรยังไงใช่ปะก็เอา scroll ที่เราดองๆมาจากกิจกรรมต่างๆเนี่ยเอามาเปิดอันนี้เลยเป็น Awake สิบสี่ ไปเลยจัดเต็มเพราะว่าได้ใช้แน่นอนแล้วโหดมาก เอามาเป็นแบบเออแก้ทางอะไรได้หลากหลายกดดันตอน pick ตัวได้เยอะมากๆเลย ฟันธงเพราะฉะนั้นอย่าลืมเปิดนะ เปิดทุกคนอย่าลืมเปิด ทุกคนอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญเลย สำคัญเหมือนกระต่ายเลย ก็คืออย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้แคทด้วยนะครับฮัลโหล อย่าลืมฝากด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มีทำคลิปอะไรออกมาบ้าง มีไลฟ์อยู่บ้าง แล้วก็มีอะไรมากมาย ก็เข้ามาและคอมเมนต์เมาท์มอยคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้แคทไปก่อนละกัน เจอกันไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้าได้เลย เย้ บ๊ายบายจ้า